อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ อ่ามาดูอาการเจ้าส้มลายครับอ่าช่างมาแล้วครับโอ้น้ำมันใสมากเลย เฮ้ยชุบ
เออหายเลย หายไหม
ดูอาการอ่าเบื้องต้นครับ
เหมือนเดิม ดัง
นี่ไม่หาย
เหมือนเดิมแล้ว
นี่หาย
ดังอยู่แต่ดัง ไม่ดังเลย
ดังดังกระสูบนั่นแหละ เพราะน้ำมันมันไม่ได้เข้าไปมันไม่ดัง
อ๋อไม่มี
อืม
มีสูบพี่กับสูบพี่ ผมสูบพี่
ไม่หายเลย
เปิดฝาแหละ
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ไม่เอาตัวนั้นมาใส่เลย สับเลย ได้ไหม เนี่ยก็จะดัดก็จะดัด ฮะ
ลองเล่นแรงมันหายไหม
ฮะ
เล่นแรงเออลองเล่นเครื่องเล่นเครื่องแรงมันจะหายไหมมันจะทะลุไหม เร่งเร่งก็เร่งไม่ถูก
ไม่หายหรอก
เพราะเรามันเร็วไง
ลองเอาอันนั้นใส่ดูไหม
ถอดมาใส่ดูวะ
ฮะ
ถอดมาใส่
ฮะ
เอาไปเช็คเลยดีกว่า
เอาไปเช็คก่อน
เช็คเหลือร้อยเอง
เอาไปหมดเลยอ่ะ ฮะ
ครับถอดแล้วถอดไปเช็คเลย
อันเอาตรงนั้นทำงานก่อนได้ไหม เนาะ
นะ
เอานี่ไปเช็คเนาะ
เอาถอดตัวนี้เอาตัวรถไปตักก่อน
อันนี้ไปตัดก่อนนะ ดูไปตัดก่อนไปเดี๋ยวพี่ถอดทั้งกี่เช็คก่อน
ถอดเองก็ได้ว่าครับ
นี่ช่างเลยถอดให้
ด้วยได้ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ โอ้ย มาไงนี่ งานการไม่ทำเลยนะ เด็กไม่มี
โอ้ไม่ขี่ได้ไงเนี่ย
อ่า
ชอบทำแบบไร้คัน
งานการไม่ทำเลยนะ
เออไม่ทำแล้ว โอ้งานการไม่ทำอีกแล้ว
โอ้ย นี่มานี่มาดูนี่ นี่มาดูเขาใช้งานนี่
บุรี
เขาใช้กันแบบนี้
อ๋อ
นี่ฝั่งนี้
อย่างนี้นะ
นี่มาดูฝั่งนี้
สุดยอดสุดยอดอย่างเงี้ยคุณพัน
รูโบเลยครับ ตันชู รูโบเลย
มันอยู่ที่ skill
อัจจารบีเอากำจารบีโยนใส่เลย
คุณลุงไม่ได้มาช้าเกินไม่ทันการเลย
มันจะเรียนมา โอ้ย พี่มิมมาฉีดเนาะ
หัวฉีดเดี๋ยวดูก่อน
มันดังมันดังได้ไงดังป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 ัง หายเลยว่ะ
ว่าไงนะ
ทุกวันนี้ยังดังอยู่ป่ะ อันนี้อันนี้ทำอะไร
เติมน้ำยา
น้ำยา
เติมน้ำยาเอ
ไม่ไม่ ไอ้น้าอะไร
<laughs>
น้ำยาเอ
มาถึงก็สัมภาษณ์อื่นใหญ่เลยครับ ลำกรีนครับ ออกมาไม่ทัน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือทันสมัยโอ้โหลำกรีน
เสียมิมเสียเสียมิมต้องไปจัดกับเขาสักหนึ่งไม้แล้ว
เอานะ
นี่หนักเขาว่าหนักอ่ะ
ครับ หนักเลยผมขอตะตุงจับเมื่อวานมาทวนแล้ว
นี่
อะไร
<laughs> เนี่ย
ดูไหม
มันหนัก
โอ้ยมันหนักแต่มันใช้ได้
โอ้ กระดูกเลย
ใช้ไปไหนครับ
โอ้
ใช้ไปไหนใช้ได้อะ
แต่ไม่ไม่ไปไหนเลยอ่ะ
<laughs>
ทำลาย
จะไปไหนย้ายทีมงานแล้วเนาะดูเสื้อ
เอาย้ายทีมงานหรอเปล่า
ดูเสื้อปะ
เรียบร้อยครับ ทำกรีนตกงานแน่นอน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวดูการเติม เดี๋ยวลูกพี่ขอขอดูหน่อยนะ ไม่เขาเติมยังไงดูครับดู
เอาไปจอดไว้ใช่ไหม
ไม่มีบล็อกเบอร์สิบสอง
ได้แต่วอร์มอัพ
ยาเฮ้ยมันยา น้ำมันสวี
โอ้
ใช้เบอร์เท่าไหร่นะ
ตกหลุมพราง
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
เก้าสิบ เก้าสิบ นี่ไงบล็อกเบอร์สิบสองอันนี้มันจะไหลช้ามาก
แย่แล้วทีมงาน
นี่ละสบาย
นัด พี่รู้นะอีกคิดอะไรอยู่
คิดอะไรผมยังไม่ได้คิดอะไรพี่แต่
มีมีแต่เบอร์สิบสาม
อืม
พี่เลยคิด
ในรังสีแดงใช่ไหม
อย่างนี้แหละสบายสบาย
ในรังสีแดงเดี๋ยวเราได้ดูที่เด็ดของเจ้า เจ้าวาเลนไทน์ครับ
บอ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 ตูในบะโจโจดอมสลัก ที่
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของพี่บอย
ฮะ
ลูกบล็อก เบอร์สิบสองไม่มี
เออ
เดี๋ยวไปยืมพี่บอย ตกมาเนี่ยแคมอยู่ข้างนอก หกล้อดำอยู่ข้างนอกประมาณยี่สิบคันครับวันนี้ หมดจริงแน่นอน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเอาไอ้เขียวมรกตมาตักด้วย เพราะว่า
เอาไม้ก็เหยียบอ่ะ
รถเขาพังหมดแล้ว
มาปุ๊บพังเลยเห็นไหมไม่ชี้เลย
นี่ เมื่อเช้าตายอยู่ดีนี่มาปุ๊บเรียบร้อยเลย
ไม่ใช่เมื่อวานเห็นเอาสายอะไรไปเสียบฟังหูฟัง มันมี
<laughs>
เป็นอะไร
ฮะ
มันคืออะไร
เอาเขาไปฟังชีพจรไง
อ๋อยี่สิบ
เออ
เหมือนกับหมอฟังอะเห็นไหม
เหมือนกับหมอฟังชีพจรหัวใจอ่ะ
เออหมอฟังคนไข้
บอกแล้วอย่าให้ยิ้มฟัง
<laughs>
ฟังปุ๊บโดนเลยเนี่ย
ไม่ ไม่เตือนแล้วเตือนแล้วเมื่อวานมาโอ้หนักนะนี่อาการหนักนะต้องไปรักษานะ
เป็นอะไร
<laughs>
ไม่รู้เดี๋ยวถอด
พอหมอจับชีพจรชีพจรได้ ไม่รักษาก็เรียบร้อยเลย
ช่างมาจากไหนครับ
ไม่กินยา
วันนี้เราจะลุยกับเจ้าวาเลนไทน์ครับ แต่รถ ทำไมรถ ล้อมาเยอะ ยี่สิบคันอยู่ข้างนอก
สงสัยมันกลัวรถดำมั้ง
<laughs>
ทำใหม่เยอะมันเลยตัดสินใจเลย
แต่
ไม่เอาแล้วกู
ไม่ไหวแล้ว
ถอยดีกว่า
พักดีกว่า
เดินไปดูรถข้างนอกยัง ดูแล้วมันเยอะอันนี้เลยไม่สู้เนี่ยสมพงษ์เนี่ย ล้อมาเยอะเกินครับ
แต่งซิ่งไว้วิ่งอะไร
เดี๋ยวเรามาดูเจ้า
นี่ครับ อันนี้เราจะเอาไว้วิ่งอ่ะวิ่งอะไรครับ วิ่งกุญแจวิ่งอะไรเพราะว่า ของจะอยู่ข้างนอกครับ เรามาซ่อมข้างใน แต่งซิ่งวิ่งอะไรใช่ไหม เบรกมีไหม
แต่งซิ่งไว้ วิ่งวิ่ง
<laughs> เบรกมีไหมเบรกเบรกมีไหม
ไม่มี
<laughs> โอ้เอลดีจริงเลยว่ะ โอ้ยนัดเอลดีเด้อ เออ จึ๊กงี้เลยอ่ะ ฮะ เสียบปุ๊บจึ๊กเลยไหม โอ้สุดจัดเลย
เสียแล้วบ้างไหนนั่นอ่ะ ตาไก่
เครื่องเจ้าสมลายก็เสร็จแล้วนะครับรอช่างมาประกอบก็เสร็จ ตอนนี้รอช่างอย่างเดียวครับ
ยังไม่ได้เช็คน้ำมันให้ดู
วันนี้รถเยอะครับวันนี้ทีมงานสทนกก็มาเอาดินนะครับ รถประมาณสิบห้าคันได้ไหมจานชูนี่
เอาน้ำต่อ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ